วันนี้ผมอยากให้คุณลองทำสิ่งเล็กๆ ที่จะเปลี่ยนทุกไม้ในวันพรุ่งนี้ให้ต่างออกไปอย่างชัดเจน สคริปต์ สามสิบ วินาทีก่อนกดออเดอร์ สั้นพอให้ทำได้จริง แต่คมพอจะเปลี่ยนจากลุ้นเป็นระบบได้ในวินาทีที่มีเดิมพันสูงที่สุด ก่อนเริ่ม ผมอยากให้คุณนั่งหลังตรง หายใจยาวขึ้นนิดนึง วางไหล่ลง ปิดแจ้งเตือนที่รบกวนใจสองสามอย่าง แล้วปล่อยให้คำตอบไปนี้ค่อยๆ วางรางให้สมองของคุณกลับเข้ากรอบเดิมที่ปลอดภัย และทำกำไรได้ในระยะยาว ถ้าพร้อม เราจะเริ่มจากสคริปต์แกนกลางที่ใช้ได้กับทุกสถานการณ์ คุณอ่านตามออกเสียงเบาๆ ให้ตัวเองได้ยินชัดๆ จังหวะสม่ำเสมอ ไม่เร็วไม่ช้า ประมาณครึ่งนาที คำเหล่านี้ไม่ใช่คาถา แต่เป็นสวิตช์ที่โยกความสนใจของคุณ จากความอยากและความกลัว กลับไปหากติกาที่คุณตกลงกับตัวเองไว้แล้ว วันนี้ฉันทำตามระบบ ไม่ลุ้น ไม่รีบ ฉันรอสัญญาณสองเงื่อนไขพร้อมกันก่อนเริ่ม ขนาดสัญญาคือเกราะป้องกัน ฉันยอมแพ้เล็กๆ เพื่อรักษาชีวิตการเทรดระยะยาว ถ้าไม่ครบฉันไม่แตะ ถ้าครบฉันทำตามแผน ไม่เพิ่ม ไม่ยื้อ ไม่พิสูจน์อะไร ฉันให้คะแนนวินัยเหนือคะแนนกำไร ฉันเห็นภาพรวมมากกว่าหนึ่งไม้ ฉันเลือกความนิ่งเหนือความลน และฉันพร้อมที่จะกดเฉพาะเมื่อระบบบอกว่าใช่ อ่านจบแล้ว หยุดหายใจหนึ่งจังหวะ ปล่อยให้คำวิ่งวนในหัวสั้นๆ คุณจะรู้สึกเหมือนเข็มทิศด้านในตกตั้งศูนย์ใหม่ จากนั้นเราจะปรับสคริปต์ให้แม่นยำกับสภาวะเฉพาะหน้าของคุณ เพราะโลกจริงไม่ได้มีวันเดียว วันนี้คุณอาจกำลังจะกดหลังพลาดไม้แรก พรุ่งนี้คุณอาจกำลังจะกดหลังชนะใหญ่ เมื่อสถานการณ์เปลี่ยน น้ำเสียง และเนื้อคำบางอย่างควรเปลี่ยนตาม แต่แกนกลางยังเหมือนเดิมคือ สองเงื่อนไข ขนาดสัญญา วินัยเหนือกำไร และการยอมแพ้เล็กๆ อย่างมีเกราะคุ้มกัน ถ้าวันนี้คุณเพิ่งแพ้ และใจมันอยากพิสูจน์อะไรบางอย่าง ให้ใช้สคริปต์นี้แทน ช้าและหนักแน่นขึ้นกว่าปกติเล็กน้อย ฉันไม่พิสูจน์ตัวเอง ฉันพิสูจน์การทำตามระบบ แพ้ไม่หนึ่งไม้ไม่ช่วยฉัน แพ้คือข้อมูลเพื่อรักษาวินัย ฉันลดความเสี่ยงตามกติกา ไม่เร่งเอาคืน ฉันรอสองเงื่อนไขชัดๆ และค่อยเริ่ม ถ้าไม่ครบฉันพัก ถ้าครบฉันทำพอดี ไม่เกินแผน ฉันเลือกความต่อเนื่องเหนืออารมณ์ชั่ววูบ คุณจะสังเกตได้ว่าความร้อนในอกมันลดลงระดับหนึ่ง นิ้วมือที่เคยกระสับกระส่ายช้าลง พอให้คุณมองกราฟ ในฐานะงาน ไม่ใช่เวทีของอัตตา ถ้าวันนี้คุณเพิ่งชนะ และใจมันอยากได้อีกนิดนึง ให้สคริปต์นี้ดึงคุณกลับมา ฉันไม่ยกระดับความเสี่ยงเพราะโชคดีหนึ่งไม้ ฉันรักษากำไรด้วยกติกา เดินพอดีตามเพดานที่ตั้งไว้ ถ้าฉันได้ สอง อาร์ ฉันช้าลงหรือปิดจอ ฉันไม่ยืดเกมเพราะอยากมากขึ้น ฉันให้เครดิตระบบไม่ใช่ดวง ฉันกล้าพอที่จะพอเมื่อถึงจุดที่กำหนด อ่านจบแล้วมองตารางแผนของตัวเองอีกครั้ง คุณจะเห็นเส้นเพดานที่ตัวเองเขียนไว้ชัดขึ้น รู้สึกปลอดภัยขึ้น ที่จะหยุดอย่างสง่างามในวันที่ดี ถ้าเป็นวันข่าวแรง หัวใจคุณเต้นไวผิดปกติ ให้ใช้สคริปต์นี้เพื่อชะลอความเร็ว ฉันไม่วิ่งแข่งกับข่าว ฉันทำตามกติกาข้อแรก รอให้ฝุ่นตก ข้อที่สอง รอสองเงื่อนไขไม่ใช่หนึ่ง ฉันรู้ว่าเบรกหลังข่าวคือพื้นที่ลื่น ฉันลดขนาดสัญญาโดยอัตโนมัติ ฉันไม่ตอบสนองด้วยความตกใจ ฉันตอบด้วยระบบ ถ้าไม่ชัด ฉันปล่อยผ่าน เพราะไม่ทำอะไรในจังหวะอันตราย คือการทำสิ่งที่ถูกต้องที่สุด พูดจบแล้วคุณจะรู้สึกว่าความโลภกับความกลัวมันกลายเป็นเสียงไกลๆ ที่ไม่คุมมือคุณอีกต่อไป ถ้าคุณกำลังจะกดเพราะความเหงาหรือความเบื่อ วันเงียบที่ราคาไม่ค่อยไปไหน สคริปต์นี้ช่วยคุณได้ ความเงียบก็คืองานของฉัน วันนี้งานของฉันคือรักษาวินัย ไม่ใช่หาความตื่นเต้น ฉันรอสองเงื่อนไขครบ ไม่ครบฉันไม่แตะ ฉันยอมให้ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงที่ฉันดู ไม่ใช่ชั่วโมงที่ฉันต้องทำ ฉันย้ายโฟกัสจากกำไรสั้นๆ ไปที่คะแนนวินัย ฉันภูมิใจในไม่ทำที่ถูกที่เวลา พูดจบแล้วลองเอนตัวพิงพนัก ให้ไหลลงสักนิด คุณจะรู้ว่าการไม่ทำในจังหวะที่ควรไม่ทำคือทักษะ ไม่ใช่ความพ่ายแพ้ ถ้าคุณกำลังจะเลื่อนคัทลอสเพราะไม่อยากแพ้ ให้ยึดสคริปต์นี้ไว้เหมือนเชือกนิรภัย คัทลอสที่วางคือคำสัญญากับอนาคตของฉัน ฉันไม่ย้ายเส้นเพื่อหลบความจริง แพ้เล็กๆ คือค่าเดินทางเพื่ออยู่ในเกมใหญ่ ฉันหยุดตรงจุดที่ตกลงไว้ ฉันไม่ขยายหลุมด้วยความหวัง ฉันรับผิดชอบไม้ถัดไปโดยการยอมแพ้อย่างมีเกียรติในไม้ปัจจุบัน พูดคำว่าอนาคตของฉันให้ชัดเจนขึ้นนิดนึง สมองจะเชื่อมทันทีว่าคุณกำลังปกป้องบางสิ่งที่สำคัญกว่าอารมณ์ในวินาทีนี้ ถ้าคุณกำลังจะปิดกำไรเร็วเกินไปเพราะกลัวโดนลากคืน ให้ใช้สคริปต์นี้เป็นตัวยึด ฉันไม่ปิดเพราะกลัว ฉันปิดเพราะกติกา จุดออกอยู่ตรงไหนฉันทำตรงนั้น ฉันเคารพ อาร์ อาร์ ที่วางไว้ ฉันไม่แลกความนิ่งทั้งระบบกับความสบายใจชั่วขณะ ฉันปล่อยให้แผนทำงานจนจบ จังหวะพูดควรนิ่งและเหนิบขึ้นเล็กน้อย เพื่อบอกสมองว่าเราไม่รีบร้อนที่จะรู้สึกดีเดี๋ยวนี้ เราเลือกทำถูกให้จบ ถ้าคุณกำลังจะเพิ่มไม้เพราะเห็นกราฟไปทางที่คุณเชื่อ ให้ตรวจสอบด้วยสคริปต์นี้ก่อน ฉันเพิ่มไม้ได้เมื่อเงื่อนไขเพิ่มไม้ครบตามแผน ไม่ใช่เพราะอยากได้มากขึ้น ฉันทวนสองเงื่อนไขเดิม และเงื่อนไขเพิ่มไม้ ถ้าไม่ครบฉันอยู่เฉย ถ้าครบฉันเพิ่มด้วยขนาดที่กำหนด ไม่เพิ่มแบบปล่อยใจ ฉันรักษาขอบเขตของระบบเหนือความเชื่อส่วนตัว นี่จะทำให้คุณกลับมาหา checklist จริง ๆ ไม่ใช่เพิ่มด้วยอารมณ์ที่กำลังฮึกเหิม
ถ้าคุณรู้สึกว่ามือสั่น ใจวูบ คิดไม่ออก แต่ก็ไม่อยากพลาด ให้พึ่งสคริปต์สั้นพิเศษนี้ หยุด สิบ วินาที หายใจเข้า สี่ กลั้น สอง คาย หก ฉันไม่ต้องทำอะไรตอนหัวร้อน ฉันทำเมื่อกลับสู่จังหวะปกติ ถ้าไม่ชัด ฉันไม่กด ฉันเลือกความชัดเหนือความเร็ว การสั่งร่างกายให้หายใจแบบนี้ คือการ reboot ระบบประสาทอัตโนมัติ พูดซ้ำสองรอบ ถ้ายังรู้สึกไหวๆอยู่ ถ้าคุณพร้อมจะเข้าไม้ที่ครบเงื่อนไขจริง ๆ แล้ว ให้จบด้วยสคริปต์อนุมัติที่สั้น คม ชัด ครบ สอง เงื่อนไข ขนาดตามแผน คัทลอสชัด จุดออกชัด ฉันกดด้วยวินัย ไม่ใช่อารมณ์ กดยืนยันตอนนี้แล้วปล่อยให้ระบบทำงาน พูดจบแล้วค่อยกด ไม่ต้องรีบร้อนกว่าจังหวะคำพูด เมื่อจิตสั่งแบบนี้ กล้ามเนื้อนิ้วของคุณจะกดด้วยคุณภาพ ไม่ใช่ด้วยแรงผลักของความอยาก ทั้งหมดที่คุณได้ยินอาจฟังดูเรียบง่าย แต่นี่คือเครื่องมือระดับ ก่อน ระหว่าง หลัง ที่ผูกเข้ากับ อี พี หนึ่ง ถึง อี พี สาม อย่างแน่น ตัวคุณในตอนนี้มีวงล้อ Review Plan Act อยู่แล้ว มีสมุดสองหน้าที่บอกก่อนหลังเทรด และมีตัวชี้ State Strategy Score ที่ปรับขนาดความเสี่ยงได้จริง สคริปต์ สามสิบ วินาทีคือกุญแจที่ปลดล็อกให้ทั้งหมดนี้ทำงานในวินาทีจริง แทนที่จะเป็นเพียงความตั้งใจดีในหัว เพราะในจังหวะเสี้ยววินาทีที่คุณจะกดหรือไม่กดคำพูดคือรีโมทคอนโทรลที่เข้าถึงการตัดสินใจส่วนลึกที่สุด ได้เร็วที่สุด ผมอยากให้คุณฝึกสั้นๆ ตอนนี้เลย หลับตา หายใจ สี่ สอง หก หนึ่ง รอบ แล้วอ่านสคริปต์แกนกลางอีกครั้ง จากนั้นเลือกหนึ่งสถานการณ์ที่เป็นจุดอ่อนของคุณ อาจจะเป็นหลังแพ้ อยากเอาคืน หรือหลังชนะ อยากได้อีก แล้วอ่านสคริปต์เฉพาะนั้นตามด้วยเสียงชัดๆ ถ้าคุณทำแบบนี้ทุกเช้า สอง นาที ก่อนเปิดจอ สมองจะจำจังหวะคำและน้ำเสียง พอถึงเวลาจริง มันจะส่งสคริปต์ขึ้นมาเองโดยไม่ต้องบังคับ หลายคนถามว่า แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าสคริปต์ได้ผล คำตอบคือ ดูกลับที่ตัวเลขเดิม คะแนนวินัยในสมุดหน้าขวา และจำนวนครั้งที่คุณกดตาม สอง เงื่อนไขครบจริง เมื่อสคริปต์ทำงาน คุณจะเห็นจำนวนไม้ที่ไม่ได้กด เพราะไม่ครบเงื่อนไขเพิ่มขึ้น และจำนวนไม้ที่กดแล้วผิดกติกา ลดลง แม้กราฟกำไรจะยังแกว่งตามธรรมชาติ แต่ความเหวี่ยงของอารมณ์คุณจะเล็กลงอย่างเห็นได้ชัด และความนิ่งที่เพิ่มขึ้นนี่แหละ จะกลายเป็นกำไรที่ยั่งยืนในที่สุด ยังมีอีกสถานการณ์ที่อยากฝากเอาไว้ นั่นก็คือวันที่ชีวิตนอกจอรบกวนหนัก เช่นนอนน้อย เครียด หรือมีปัญหาส่วนตัว ให้ใช้สคริปต์ชะลอเกมแบบนี้ วันนี้ฉันเล่นเกมง่ายลง ลดขนาดสัญญา ครึ่งหนึ่ง หรือไม่เทรดเลย ถ้าไม่ครบสองเงื่อนไข ฉันไม่สั่งหัวใจให้เก่งเกินจริง ฉันสั่งตารางให้ปลอดภัย ฉันจะซื่อสัตย์กับความเป็นจริงในวันนี้มากกว่าความอยากพิสูจน์ตัวเอง ความซื่อสัตย์กับสภาวะวันนี้จะช่วยคุณรอดโดยไม่ต้องฮีโร่เก้อเก้อ ปิดท้ายผมอยากมอบสคริปต์ก่อนนอน สามสิบ วินาที ให้คุณเอาไปอ่านก่อนปิดไฟคืนนี้เลย วันนี้ฉันซื่อสัตย์กับกระบวนการมากน้อยแค่ไหน พรุ่งนี้ฉันจะเริ่มด้วยสคริปต์ สามสิบ วินาที รอ สอง เงื่อนไข ขนาดตามแผน คัทลอสชัด ฉันเลือกความนิ่งเหนือความหล่น ฉันยอมแพ้เล็กๆ เพื่ออยู่รอดยาวๆ ฉันให้คะแนนวินัยเหนือคะแนนกำไร และฉันภูมิใจกับการไม่ทำในเวลาที่ควรนิ่งพอๆ กับการทำในเวลาที่ควรทำ อ่านช้าๆ แล้วปิดตา ปล่อยให้ความเงียบบันทึกคำเหล่านี้ลงในร่างกายของคุณ เมื่อเช้าวันใหม่มาถึง คุณจะเริ่มด้วยการหายใจ สี่ สอง หก หนึ่ง รอบ อ่านสคริปต์แกนกลาง สามสิบ วินาที เลือกสคริปต์เฉพาะสถานการณ์ของคุณอีก สามสิบ วินาที แล้วเปิดจออย่างนิ่งและมีกรอบ พอถึงวินาทีตัดสินใจ คุณจะไม่ตะโกนใส่ตลาด แต่จะกระซิบกับตัวเองอย่างมั่นใจ ครบ สอง เงื่อนไขแล้ว กดตามแผน หรือยังไม่ครบปล่อยผ่าน ความแตกต่างเล็กๆ นี้จะสะสมกลายเป็นความแตกต่างใหญ่ของพอร์ต และความสงบในใจคุณ จำไว้ว่าทุกครั้งที่คุณอ่านสคริปต์ คุณกำลังสอนสมองให้แยกฉัน ออกจากความรู้สึกชั่ววูบ คุณกำลังประกาศว่า คนที่กดปุ่มคือคุณ ไม่ใช่ความกลัว ไม่ใช่ความโลภ ไม่ใช่เสียงรบกวนจากใครในโลก คุณคือคนถือพวงมาลัย และสคริปต์ สามสิบ วินาที คือการจับพวงมาลัยให้มั่นก่อนออกตัวทุกครั้ง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ก่อนทุกไม้ ให้คุณให้เกียรติตัวเองด้วยครึ่งนาทีนี้ แล้วคุณจะเห็นว่าเกมเดิมกลายเป็นเกมที่แฟร์ขึ้น สงบขึ้น และคาดเดาได้มากขึ้นในแบบที่ระบบของคุณตั้งใจให้เป็นมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เจอกันตอนหน้า เราจะเอาสคริปต์เหล่านี้ไปผูกกับท่าทางร่างกายและสภาพแวดล้อม เพื่อให้ทุกอย่างทำงานอัตโนมัติมากขึ้น แต่คืนนี้เริ่มจากครึ่งนาทีที่สำคัญที่สุดก่อนก็พอ ก่อนกดเข้าออเดอร์ คุณเช็คครบหรือยัง นี่คือเช็คลิสต์ก่อนเข้าเทรดเวอร์ชันภาษาไทยบน TradingView ติ๊กถูกเงื่อนไขสำคัญได้ทันที ปรับน้ำหนักแต่ละข้อ แล้วดูคะแนนรวมเป็นเปอร์เซ็นต์ ขึ้นคำว่าผ่าน หรือรอบนกราฟชัดๆ ใช้งานง่าย จัดหมวดหมู่เรียบร้อย พร้อมปรับให้เข้ากับสไตล์เทรดของคุณ ถ้าคุณอยากลดการเทรดตามอารมณ์ แล้วตัดสินใจแบบมีระบบกดรับสคริปต์ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้คลิป